มาครับวันนี้นะพามาชมนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นระหว่าง ถาดหลังคานะครับ หรือถาดบรรจุสัมภาระนะครับ ระหว่างของ Carry Boy นะฮะรุ่นนี้ฮะเป็น Carry Boy นะฮะส่วนนี้เป็นถาดสัมภาระที่เป็นถาดเหล็กนะฮะเดี๋ยวบางคนเรียกว่าถาด Off Road นั่นเองนะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะฮะอันนี้ขึ้นงานด้วยเหล็กนะฮะพ่นด้วย power coat นะครับส่วนอันนี้ขึ้นงานด้วยอลูมิเนียมปิดหัวท้ายนะฮะสี่มุมด้วยพลาสติกนะครับแบบนี้นี้ภายใต้แบรนด์ Carry Boy รุ่น ห้าห้าศูนย์ เอ็น เป็นราวโค้งนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ เป็นเหล็กนะครับน้ำหนักเยอะกว่าความกว้างเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับความยาว หนึ่งจุดสาม เมตรนะฮะ จะเห็นว่าอ้วนกว่านะครับ ดู firm กว่า ส่วนตัวนี้ดูเพรียวนะฮะ ดู รูลมดีนะครับ ตัวนี้ความยาว หนึ่งจุดหก เมตรนะฮะความกว้าง หนึ่ง เมตรเท่านั้นนะครับ ติดตั้งใช้งาน ก็คนละสไตล์นะฮะ อันนั้นสำหรับรถ user ทั่วไปนะฮะอันนี้สำหรับรถ Off Road หรือบางคนจะเอาไปใส่ในรถ user ก็ได้นะฮะ ดูความแตกต่างนะครับ เป็นสีดำทั้งสองอันเลยนะครับ อันนี้เป็นตะแกรงนะครับ อันนี้จะเป็นซี่อลูมิเนียมนะครับ จะเห็นซี่ซี่อลูมิเนียมแล้วก็คานสองตัวนะฮะ แบบนี้ นี่จะเป็นราวโค้งนะฮะที่เรียกว่า ห้าห้าศูนย์ เอ็น นะครับของ Carry Boy นะฮะราวโค้งเป็นคันธนูแบบนี้ฮะ รูลมดีนะครับ ส่วนตัวนี้สบายๆฮะ รูลมอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ก็สำหรับใครที่เป็นสาย Off Road นะฮะหรือเป็นสายท่องเที่ยวนะฮะสนใจที่จะติดตั้งถาดหลังคานะครับก็ให้ตัดสินใจดูนะฮะของเรามีให้เลือกทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นถาดหลังคา Off Road แบบนี้นะฮะแล้วก็ถาดหลังคาที่ได้ใช้แบบ user ทั่วไปนะฮะ ก็ inbox มาสอบถามได้รุ่นนี้จะมีสามไซส์นะฮะรุ่นหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบแล้วก็เมตรหกสิบนะครับส่วนใหญ่รุ่นนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับก็คือไซส์เมตรสามสิบนะครับความกว้างก็เมตรสิบนะฮะถ้าต้องการไซส์อื่นต้องออเดอร์เอานะฮะสำหรับตัวนี้โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ